คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด สวัสดีนะคะเพื่อนทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ สมาย ฟรีสปิน คนดีคนเดิมเลยนะคะเพื่อนวันนี้ก็มาอยู่ในรูปแบบสับปะรดก็มาใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะวันนี้เราก็อยู่ในค่าย PGSLOT เหมือนเดิมเลยนะเพื่อนๆวันนี้เราเล่นเป็นเกมใหม่ล่าสุดนะคะเป็นแนวอวกาศสล็อตอวกาศนั่นเองนะเราก็จะเริ่ม bet ไปเลยที่ห้าสิบบาทนะคะทุกคนวันนี้เราก็พกทุนมาเยอะมากๆเลยนะที่ หนึ่งพัน บาทก็ไม่เยอะก็เท่าเดิมแหละที่เคยเล่นมานะคะเพื่อนส่วนตัวเกมนี้นะคะก็จะมีความคล้ายในแนวแบบแพนกวินนะแบบเออแบบแพนกวินที่เราเคยรีวิวไปนะคะเพื่อน เกมนี้นะคะสมัยก็เคยรีวิวไว้แล้วนะคะเพื่อนวันนี้เราจะมาแก้แค้น อี พี สองนะคะ เออมารุ้นกันเลยนะเพื่อนๆว่าเกมนี้นะคะมันจะเกลือหรือว่ามันจะปังนะเออมา วันนี้แบบเบ็ดเยอะมากเลยนะที่ห้าสิบบาทนะคะ สับปะรดมีรีเทนเนอร์ด้วยอะ อ่ะโอเคเราจะไม่อยู่กับสับปะรดเราจะไปเล่นเกมของเราดีกว่านะ ไปค่ะปั่นไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน เออยี่สิบมามานะ แน่ <laughs> เกมนี้ก็แตกยากอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนต้องเล่นเบ็ดเยอะนะถึงจะแตกดีนะคะ เออ อีกแค่นิดเดียวเองนะ โอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนปั่นไปเรื่อยเลยนะจนกว่าเราจะได้เงินนะคะ เนี่ย ไปค่ะเบ็ดห้าสิบบาทของเราตอนนี้เหลือเงินที่สองร้อยกว่าบาทเอ้ยหนึ่งร้อยกว่าบาทหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดบาทเนาะ เออยี่สิบมา ลางดีนะคะ โอ้โหอีกแค่นิดเดียวเองอะ อ่าสิบบาทมา ได้อีกไหม โอ้โห หนึ่งร้อยหกสิบบาท นี่ โอ้โหสองร้อยบาทนะเพื่อนได้เข้าฟีเจอร์ฟรีเกมแล้วนะคะโบนัส respin เลยนะ แม่ เหมือนเกม เหมือนเกมอันนี้เลยอะเกมแพนกวินเลยนะทุกคน โอ้โหสามร้อยเจ็ดสิบบาทที่ได้เข้าโบนัสเกมนะคะแต่ก็ยังไม่ได้กำไรนะไปต่อนะคะ bet ห้าสิบเหมือนเดิมเลยนะทุกคน นี้เราจะใช้สูตรในการเล่น bet แพงนิดนึงห้าสิบบาทนะจ๊ะ เออหนึ่งร้อยแปดสิบมา นี่ได้เข้าโบนัส respin อีกแล้วนะทุกคน โอ้โห เสียงเพลงแบบหลุดโลกมากอะ เพลงมันมาก มา เออ เก้าสิบหกคูณสองได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท โอ้โห ดอกนี้ได้มา ห้าร้อยหกสิบแปด บาทเลยจ้า ขอไปต่อนะเพื่อนยัง ยังนะ ยังไม่สุดนะ เราจะเอาให้สุดนะคะวันนี้ สุดแค่ไหนก็ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ โอ้โห หนึ่งร้อยบาทมานะ แม่ นึกว่าจะไปได้กว่านี้อีกนะ ใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะคะ เกมแนวสล็อตอวกาศแบบที่สมายเล่นนะคะเพื่อนเออ ก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะคะ ที่ค่ายของ PGSLOT นั่นเองนะ กับเกมใหม่ ชื่อเกมอะไรไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ อ่านเสียงไม่ถูกนะคะ เออ มา สี่สิบ อีกนิดนึง เออ สามร้อยยี่สิบบาท โคตรสุด นี่ ห้าร้อย มา โห ได้เข้าโบนัสอีกแล้วนะคะทุกคน โบนัสรีสปินนะคะ นี่ สามสิบสอง เก็บเข้ามา โอ้โห หนึ่งร้อยแปดสิบคูณสองนะคะ ดอกนี้ นี่ โอ้โห จุก จุกมากเกมนี้นะคะ เก้าร้อย บาทมา และอีกสองรอบสุดท้ายนะ เออ นี่นะคะ ต้องให้ครบ สิบห้า เต็มหลอดนะคะ เราก็จะได้ฟีเจอร์เกมเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ โอ้โห นึกว่าจะไปได้สุดกว่านี้นะคะ นี่ได้มา สองพันสองร้อยสี่สิบแปด บาทเลยนะ โอ้โห ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ที่เรามาแก้แค้น อี พี สอง นะ ถือว่าประสบความสำเร็จในการปั่นในรอบนี้นะคะเพื่อน สมัยก็ได้กำไรมาทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม บาทเลยทีเดียวนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะที่อยากจะลองเล่นเกมสล็อตอวกาศแบบที่สมายเล่นอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้ค่ะ ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย